ไม่เอา
เอาเถอะอะเอาไหม อันนี้เอาไหม อันนี้อะ อันนี้เอาไหมคะ ไม่เอาเลยเหรออ๋อไม่เอาเลยเหรออันนี้
ขอบคุณค่ะด้วยสิเวลาหนูบอกไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะด้วย
เออ
บีมถ่ายแบบนี้สวยกว่านะถ่ายถ่ายแบบนี้สวยกว่าปะ
เอามาเอามาไปเอ็มมาใหม่
อัญญาทำอะไรลูก อัญญาทำอะไรลูกมัมมัมเหรอ
นี่ถ่ายแบบนี้
รู้เหรอลูกอะไร
ถ่ายแบบเหมือนถ่ายไล่ลงมาที่บีมถ่ายตอนนี้ไลฟ์
เนียนด้วยนะ
คือกดดันเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ
กินอะไรคะ กินอะไร เราอะ พรพ่อเหรอจะติดสินบนเหรอ ติดสินบนพ่อเหรอ อ๋อติดสินบนพ่ออืม กินได้เหรอ มามีมาแล้วนะ
อัญญากินได้เหรอลูก ฮะ หนูกินได้เหรอคะขวบเดียวกินได้เหรอคะลูก กินไม่ได้หรือเปล่าโนโนหรือเปล่าคะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อยู่เงี้ย
ไม่เอา
เอาเถอะอะเอาไหม อันนี้เอาไหม อันนี้อะ อันนี้เอาไหมคะ ไม่เอาเลยเหรออ๋อไม่เอาเลยเหรออันนี้
ขอบคุณค่ะด้วยสิเวลาหนูบอกไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะด้วย
เออ
ไม่เอาอะไรเลย
เอา
อ๋อเอาเอาอันนี้เอาอันนี้เหรอ
เอาอันนี้ค่ะ
อ๋อ หนังสือบาร์บี้ไม่เอาเอาไดโนเสาร์
อืม อันนี้เอาไหม อันนี้เอาไหม Little Dinosaur ไหม นี่ไหม เอาไหมคะนี่เอาไหม
ไหนอะไร
ชี้ตามฉันไปงั้นแหละ
เออชี้ชี้
อันนี้ละกันอันนี้อ่ะอันนี้ เอาไหม ไม่เอา
เลือกแล้วอะเลือก
อันนี้เอาไหม
Peppa Pig Peppa Pig เอาไหม
ไม่เอากี่ขวบแล้วเนี่ยลูกสาว สาวมามี
อันนี้เอาไหม
ไม่เอา
อ๋อไม่เอา
ไม่เอาด้วย
อันนี้ล่ะอันนี้
ลูก
เอานะ
อ่านี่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 เลโก้เลโก้เอาไหม
เอา
อ่า เฮ้ยยา ฮะ
นี่บีมถ่ายแบบนี้สวยกว่านะถ่ายถ่ายแบบนี้สวยกว่าปะ
เอามาเอามาไปเอ็มมาใหม่
อัญญาทำอะไรลูก อัญญาทำอะไรลูกมัมมัมเหรอ
นี่ถ่ายแบบนี้
รู้เหรอลูกอะไร
ถ่ายแบบเหมือนถ่ายไล่ลงมาที่บีมถ่ายตอนนี้ไลฟ์
เนียนด้วยนะ
คือกดดันเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเนียนเลยนะเราเอ๊ะเอ๊ะ เนียนนะ เอ้ย
อ๋ออันนี้แหละที่เอ็มก็กินเหมือนกันเพราะว่ามันเกือบได้ไงมันก็หล่น
รอบสุดท้ายเกือบได้นะออยพี่ฟ้า
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่พี่เอ็มนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูปูปูนะ
อัญญาทำอะไรลูก
แหม่มแหม่มไหม อ่ะแหม่มแหม่มเลย
รู้เหรอว่าอะไรลูก
อะไรคะ
มันคืออะไรคะ
หยิบเลยลูก กวี บีม
ทำอะไรลูก หนูทำอะไรอ่ะ จะทำอะไร กินขนมฉันเหรอ เหรอคะ แล้วถ้าเมียแบบนี้รู้ทำไงอ่ะถ้าแบบนี้รู้ทำไงฮะ แบบนี้จะว่าไหม ให้ว่าปะ ว่าไหม ว่าไหมคะ แบบนี้ว่าแน่เลย กินอะไรคะเอ้ยกินอะไร เราอะ พรพ่อเหรอจะติดสินบนเหรอ ติดสินบนพ่อเหรอ อ๋อติดสินบนพ่ออืม กินได้เหรอ แบบนี้มาแล้วนะ
อัญญากินได้เหรอลูก ฮะ หนูกินได้เหรอคะขวบเดียวกินได้เหรอคะลูก กินไม่ได้หรือเปล่า no no หรือเปล่าคะ no no ไหมคะไหน no no ทำยังไงคะ
No no
no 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 ทำไงคะ
no no คือ
ไหนอ้าปากสิมีอะไรอยู่ในปากคะ กินหรือเปล่าหนูกินเข้าไปหรือเปล่าคะ กินไหม หนูได้กินเข้าไปไหมคะ อือเหรอกินเขาอร่อยไหม ชอบไหมคะ แล้วมันกินได้ไหมลูก no no นะ no no นะ no no แล้วนะ
No no
ไม่เอาเดี๋ยวติดคอ no no เนาะ โอเคไหม มันคืออะไร
เอาไอวาไอวาอยากกินด้วยเหรอลูกอ่ะ
no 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 no
ไอวา no no
no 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 กินขนมไม่ได้
ไอวากิน ขนมเหรอ
no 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 อุ้ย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  no no กินไม่ได้ค่ะ
กินไม่ได้เลยอ่ะหยิบใส่ปากแล้วอ่ะ
กินไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้ค่ะอุ้ย
กินได้ไหม